เธออยู่บ้านหลังโตอะโตอา ฉันนอนนาบ้านเรือนเมื่อกลางหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างปวดหูสมองที่จริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับว่าทางต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมดคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบคู่มาลำบากแต่ยังที่หนึ่งเข้าแต่ที่เขาเล่นห่วมกัน ตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ปสามส่วนว่าผู้คนงามอยู่ปสองเอิ้นน้อง สองเขาเมาน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำว่าหลังความ มีน้ำท่วมต้องยังขี่หลังช้างมันไม่ไหวปริญญาสร้างลืมรักน้อง นั่งมองแม่กินคนใหม่น้ำตาพี่ลายอาบลงใบหน้า พี่เอาโทษบุญวาสนาเรามันมีตาโสดน้องยาวก็ ขอบ่ให้เต็มตาหน่อยถึงแม่บุญน้องก็ยังคอยเลี้ยวแล ให้เวลาตกไปปานกันแท้ไปว่า
วันนี้เราจะวินเตอร์มารีวิวกับชุดหนังภาพยนตร์นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวนี้จอนะครับจะเป็นความ กว้างนะครับสี่เมตรนะครับผมสูงนะครับประมาณห้าเมตรนะครับผมแต่ว่าจอเนี่ยมันจะประมาณ สอง สองเมตรกว่าคูณสี่เมตรนะครับผมจอเราเลือกได้นะครับหกเมตร เราก็จะขยับก็ออกไปอีกนะครับก็ความสูงก็จะสูงไปอีกอันนี้จะเป็นจอสี่เมตรนะครับโครงทัดนะครับเป็นโครงทัดเหล็กเหลี่ยมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้หมดเลยนะครับวันนี้สำหรับลูกค้าที่ถามมานะครับจอเราจะเป็นขาวินแบบนี้นะครับ ขาวินนะหมุนลอกขึ้นไปนะจะเป็นโครงทัดนะจะเป็นเหล็กเหลี่ยมนะครับผมตัวนี้จะเป็น แล้วก็ผ้าจอนะครับผมตัวนี้จะเป็นสี่เมตรนะจอสี่เมตรนี้ก็งานออกงานได้เลยนะครับผม นะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับอ่า แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กนะครับสำหรับเอาไว้เปิดหนังนะครับแล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะครับผมชุดเครื่องเสียงชุดนี้ก็จะเป็น สี่คูณสี่นะเบสสี่นะข้างละสองกลางข้างละสองแล้วก็แหลมข้างละหกนะครับแหลมเป็นสิบสองนะครับกลางสี่นะครับแล้วก็นี่ครับเป็นของลูกค้าเรานะครับกิมฮวยซาวนะครับระบบสตอมตัวนี้ อ่าความจริงลูกค้าซื้อแต่เครื่องเสียงนะครับแต่วันนี้ผมพอดีผมทำจอขึ้นมาก็เลยเอามา test ดูนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูว่าเผื่อลูกค้าท่านไหนอยากทำแบบนี้บ้างงบมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับผมอ่าเริ่มที่อะไรดีเริ่มที่เครื่องเสียงก่อนนะ เครื่องเสียงของชุดนี้นะครับ อ่าเราเริ่มที่จอก่อนนะครับเราเริ่มที่จอเครื่องฉายก่อนเพราะหลายๆท่านอาจจะรอนะ จอนะครับพร้อมผ้านะครับสี่เมตรแบบนี้นะงานแบบนี้เลยนะครับ อ่าผมคร่าวๆนะเพราะแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะอะไรละเอียดจะไม่เหมือนกันนะครับ จอโครงนะครับผมเฉพาะจอนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับเฉพาะจอนะยังไม่รวมผ้านะรวมผ้าด้วยรวมไฟรวมอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สำหรับสี่เมตรนะแต่ถ้าใครเอาหกเมตรก็อยู่ประมาณ สามหมื่น นะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับจอนะเราก็ให้ดูงานจอนะถอดประกอบได้หมดนะครับผม นี่นะครับฐานก็ถอดได้นะครับ อันนี้จะเป็นลอกวินนะเสานี่จะตรงเลยนะครับ แล้วก็ถอดกระโหลกได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครเอาสี่เมตรนะครับก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับผม สองหมื่นห้าพัน ก็ได้แบบนี้เลยนะ ไฟนะครับธงนะครับผม แล้วก็ชื่อพี่ต้องแล้วแต่นะที่ผ้าจอจะจะจะทำชื่อก็ได้ผมก็ทำให้ในงบ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมก็จะได้จอแล้วแล้วก็มาเครื่องฉายนะครับเครื่องฉายอันนี้มันตามงบลูกค้าเลยนะ ถ้าเอากลางๆที่พอใช้ได้ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ถ้าผมจัดให้นะของใหม่นะของใหม่แกะกล่องอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน บวกจอสี่เมตรก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น ได้ฉายแล้วนอกจากลูกค้าจะเอาถูกนะจะเอาจอแค่เป็นเหล็ก ตั้งๆก็จะถูกกว่านะแต่อันนี้มันเป็น เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นทัชนะครับก็แบบไปตั้งออกงานรับงานเลยแต่ถ้าลูกค้าแบบอยากได้จอแบบง่ายๆกว่านี้ก็อาจจะมีนะถูกกว่านี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กนะครับพร้อมโปรแกรมฉายหนังก็ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด พันแล้วแต่สเปคนะครับผมก็เลือกเอาก็อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าได้ชุดฉายแล้วนะครับผมส่วนเครื่องเสียงเครื่องเสียงเราสามารถเลือกได้จะเอาเบสสิบแปดกลางแหลมนะมีงบเท่าไหร่อย่างชุดเนี้ยเป็นเบสยี่สิบเอ็ด อ่าไปดูงานก่อนตัวเนี้ยลูกค้าดูมาในชุด สองแสนห้าพัน ในชุดที่ทำแข่งนะเบสสี่วอยหก นะยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยหกกลางตัวแข่งแหลมตัวแข่งแต่ตอนเนี้ยเราก็ตู้เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยถ้าใครเป็น เอฟ ซี เราที่ดูนะ เดี๋ยวชุดนี้พรุ่งนี้จะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะผมก็ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วตัวเริ่มต้นนะครับดอกเริ่มต้นไว้สี่แม่เหล็กสองชั้นตู้โฟเมก้านะซอมบี้ กลางเป็นโครงหล่อแหลมจรวดตัวนี้ก็งานมาตรฐานเลยนะครับเบสสี่นะสองฝั่งกลางสองฝั่งก็สี่นะครับผมแล้วก็ power นะครับผม นี่ power สี่พัน วัตต์นะตัวนี้ สี่พัน วัตต์ขับเบสข้างละสองแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ขับกลางข้างละสอง หนึ่งพันหกร้อย ขับแหลมข้างละใบ นะครับข้างละหกดอกนะครับผมแล้วก็ปีคอร์ส บลูทูธนะนี้เลือกได้นะตัวนี้ลูกค้าเอาตัวท็อปเลยเอาตัวหนาเจ็ดนิ้วของผมเลยนะผมแล้วก็บลูทูธปลั๊กไฟไม่ลอยแล้วก็ชื่อป้ายนี่แม่กลมหวยซาวนะครับผมก็ประมาณนี้ชุดเครื่องเสียงชุดนี้อยู่ประมาณแสนสี่นะครับเฉพาะเครื่องเสียงนะแสนสี่นะแล้วก็จอลูกค้าอีกเท่าไหร่อ่ะสี่หมื่นกว่าบาทก็ไม่ข้ามสองแสนนะครับไม่ข้ามสองแสนนะประมาณนี้ถ้าใครอยากมีจอหรือใครอยากจะบอกว่า ชุดจอเนี่ยผมตีตีไปเลยอุปกรณ์อะไรอีกนะประมาณ ห้าพัน ประมาณ ประมาณ ห้าหมื่น ละกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีสาย สายนะครับมีสมอนะครับผมอ่ามีสายเขาเรียกอะไรอ่ะพวกขาปรับอ่าพวกเชือกนะครับพวกสมออีกนะครับผมตีคร่าวๆว่าชุดฉายเนี่ยห้าหมื่นผมก็จะอาจจะจัด ถ้ามันเหลือนะอาจจะจัดจอให้อ่าเครื่องโปรเจคเตอร์ให้มันดีกว่านี้นะครับผมก็ ชุดชุดจอเนี่ยตีไปห้าหมื่นส่วนเครื่องเสียงเนี่ยถ้าเป็นสิบแปดข้างละสองนะมันก็อาจจะไม่ถึงแสนกว่านะมันก็อาจจะอยู่ประมาณแสนหนึ่งหรือไม่ถึงแสนนะก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันเนี่ยปลั๊กไฟไมค์ลอยนะครับผมถ้าดอกสิบห้าอ่าถ้าเบสสิบแปดมันก็จะถูกลงนะเบสสิบแปดสี่ดอกก็อาจจะไม่ถึงแสนรวมจอด้วยอีกห้าหมื่นตีไปถ้าเป็นดอกสิบ สิบแปดนะเบสสิบแปดกลางกลางสิบห้าแหลมสิบ สิบ แบบนี้ก็อยู่ประมาณแสนห้าเนาะแสนห้าก็ได้ไปทั้งแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดแบบนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสองแสนแต่ถ้าใครมีสองแสนกว่านะก็อาจจะได้แปดคูณแปด หกคูณหกก็ลองเข้ามาสอบถามกันเดี๋ยวตอนกลางคืนนะเดี๋ยวตอนมืดผมมาฉายให้ดูนะว่า อ่าตัวนี้จะเป็น Acer นะตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะประมาณ หมื่นห้าพัน นะถ้าใครมีงบ สองหมื่น ก็ได้อัพรุ่นขึ้นไปใครมีงบไม่ถึง หมื่นห้าพัน จะหามือสองอันนี้ผมก็ยินดีหาให้นะครับผมก็ประมาณนี้ จอสี่เมตรนะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เครื่องฉายก็แล้วแต่งบลูกค้าแล้วก็ถ้าเป็นหกเมตรก็อยู่ประมาณ สามหมื่น อุปกรณ์ครบนะที่ผมแจ้งเนี่ยอุปกรณ์มันจะครบหมดเลยเครื่องเสียงก็เดี๋ยวเราก็จัดกันว่าเราจะเอาประมาณไหนเดี๋ยวผมรอมืดอีกสักนิดนึงเดี๋ยวผมมาฉายให้แสงดูว่าอย่างชุดนี้ที่ผมตีไปคร่าวๆเครื่องเสียงแสนสี่แล้วก็ชุดฉายอีกประมาณ ห้าหมื่นก็อยู่ประมาณแสนเก้านะครับแสนเก้าก็ได้ไปแบบนี้เลยแล้วก็ ลิขสิทธิ์หนังนะครับเดี๋ยวเราติดต่อให้นะเพราะว่า ต้องใช้ลิขสิทธิ์นะเราไปฉายมั่วซั่วไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมก็แต่ถ้าดูในบ้านไม่เป็นไรนะถ้าลูกค้าซื้อดูในบ้านไม่ได้รับงานไม่เป็นไรแต่ลูกค้ารับงานลูกค้าต้องซื้อลิขสิทธิ์อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ฉายหนังแล้วเดี๋ยวผมก็จะฉาย เอ็ม วี อะไรเล่นไปเพราะว่า ต้องซื้อลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ขึ้นชื่อแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูว่า ตอนเปิดแล้วมันเป็นยังไงนะครับแสงนะครับแต่ต้องรอให้มืดกว่านี้ก่อนนะครับต้องประมาณสักทุ่มสองทุ่มแต่ตอนนี้ ตะวันยังแยงตาอยู่เลยนะครับผมก็มีงบเท่าไหร่ก็ลองโทรเข้ามานะครับผมอย่างสมมติ อ่ะอยากได้ไปปักในสวนบ้านๆไม่จำเป็นต้องใช้โครงทัดอย่างนี้ก็ได้นะใช้เป็นเหล็กขาเป็นราวนะครับมันก็ถูกลงนะครับผมก็อยู่ที่เครื่องฉายนะครับ นี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาฉายกันนะครับโอเคเดี๋ยวมารอฟังเสียงกัน
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวพรรณตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแค่ได้ไว้จะพอดี พอถึงอตรงกระแต่งคงเยื้องกายอย่าทำเขาเรียงลายไม้ไปดูของดี ว่าลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาพี่แทนรำ ชีวิตยายแหลมนานๆต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี วันนี้มันก็ต้องมาเชิญละเลแกนายทำทำเวทให้ได้คำว่าดีดี ฝึกมาอย่างนานแกสายเอวก็ดีสายที่กว่าที่ได้คืนละกี่กันทา บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาว
อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับแสงกลางคืนนะ อันนี้ยังไม่มืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังมีแสงสว่างจากพระอาทิตย์อยู่นะ ถ้ามืดกว่านี้จะชัดกว่านี้นะ ตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน ลูเมนสำหรับเครื่องฉายนะ ถ้าถูกกว่านี้ก็เครื่อง อ่ะเขาเรียกอะไรความแรงมันก็จะลดลงนะ สามพันหกร้อย ลูเมนอะไรประมาณนี้ ถ้ามีงบเยอะก็ ห้าพัน ลูเมน หกพัน ลูเมน ตัวเนี้ย สี่พันห้าร้อย ลูเมน เครื่องอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะผมก็ประมาณนี้ นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับนี่แสงสวยๆนะครับจอ สี่ เมตร ตัวนี้สามารถฉายได้ถึงจอ หก เมตรนะ ถ้าลูกค้าอยากได้จอ หก เมตรก็เพิ่มงบเป็น ห้าพัน นะชุดจอชุดผ้าก็อยู่ประมาณ สามหมื่น บาทสำหรับจอ หก เมตร ตัวนี้จอ สี่ เมตรอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาท เครื่องฉายตัวนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ Acer ตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้หรือใคร อ่าอยากงบน้อยอยากเอาแค่จอธรรมดาก่อน แล้วก็เครื่องฉายมือสองผมก็พอหาให้ได้นะ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อกันมานะครับผมประมาณนี้นะครับหรือจะจัดครบเซตพร้อมดังนะครับจุ๊บอินเตอร์ก็จัดให้นะผมวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวฉายหนังให้ดูแต่หนังผมฉายเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์ YouTube นะเดี๋ยวผมอาจจะฉายพวกหนังฝรั่งนะครับเบาๆให้ดูแล้วกันนะผมวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ เดี๋ยวมันยังจะมืดได้กว่านี้อีกไหมเนี่ยมืดกว่านี้ก็จะสว่างกว่านี้นะนี่ขนาด แดดยังเข้าอยู่นะยังถือว่าสวยขนาดนี้เลยก็โอเคสนใจเครื่องเสียงหนังกลางแปลงนะภาพยนตร์นะครับ ดนตรีเครื่องไฟนะครับชุดเล็กชุดใหญ่ในบ้านนะครับมีงบเท่าไหร่โทรเข้ามาอย่างชุดนี้ลูกค้าตอนแรกก็จะเอาแค่สองคูณสองทำไปมาเป็นสี่คูณสี่แล้วก็ได้จังหวะผมจะตั้งจอพอดีก็ ประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวฉายหนังให้ดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็จะลากันไปเท่านี้สำหรับชุดนี้ก็คร่าวๆเครื่องเสียงแสนสี่แล้วก็ชุดจออีก ห้าหมื่น ตัวนี้จบแสนเก้าถ้าใครแบบนี้ก็จบแบบนี้เลยแต่ถ้าใครบอกว่ามีแค่แสนห้าได้ไหมมีแค่แสนหนึ่งได้ไหมก็ต้องลดของโหลดของกันลงไปนะครับผมก็ลองติดต่อเข้ามาหรือใครจะมีเยอะกว่านี้อย่างสี่พี่น้องภาพยนตร์นะตอนนี้มีข้างละหกใบแล้วเป็นชุดสิบสองดอกไปแล้วนะครับก็ สามแสนกว่าบาทนะก็ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับ สองแสนกว่า สามแสนกว่าจัดได้หมดนะครับหรือจะมีเยอะกว่านี้อยากจะทำเป็นข้างละโหลอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวไปดูหนังกัน
ชอบผู้สาวสำน้อย เด็กแต่เราเคยยังมองกันละมุน ใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟน
แฟนๆรายการ Grammy Gold ไมค์เสียงทองนะคะมิวหวังว่าเพลงนี้นะคะจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับ
เอาประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาฟังตัวดูตัวอย่างหนังกันนะครับผม
Are you familiar with the concept of evolution? In their time, humans were capable of many great things. They could fly like eagles fly. They could speak across oceans.
But now it is our time. And it is my kingdom. We will learn. Apes will learn. I will learn. And I will conquer. Legend says ape and human live side by side. Impossible as that may seem. Why do they hunt her? She's smarter than most.
The elders did not tell us everything about this world.
ก็ประมาณนี้นะ เรา ก็
For your king.
หนังนะครับจะต้องไปขอลิขสิทธิ์ด้วยนะ แต่ถ้าฉายอยู่ในบ้านไม่ต้องขอนะครับ แต่ก็ต้องหาหนังลงไปนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าใครเล่นจะรับงานนะครับ ก็ต้องขอลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างหนังนะ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลย วันนี้เราเพียงเท่านี้นะครับ มีงบเท่าไหร่ก็ลองมาคุยกัน เราก็จัดให้ตามที่ต้องการนะ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ กับชุดหนังภาพยนตร์นะครับ ตัวนี้ก็แสนกว่าบาทก็ได้ฉายได้รับงานแล้วนะครับ หรือใครมีงบไม่ไม่แสนต้นๆแสนกลางๆก็ลองโทรเข้ามาคุยกัน รายละเอียดมันมีค่อนข้างเยอะนะครับผม ประมาณนี้ถ้าชอบอย่างนี้ก็จัดได้ตามนี้เลยนะผม วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่ง
Time for music. We heard you. This is gonna be fun. Loud and clear. Please make Expendables four rated R. There better be violence and lots of it. I want all the blood and guts. Fuck it.
First things first.
Oh shit.
โอเค ลาเพียงเท่านี้นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์แปดสองห้าสี่ศูนย์หกห้าสี่ศูนย์ ได้เลยจ้า ขอบคุณลูกค้าด้วยจ้า